แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเรื่องพื้นที่วิกฤตอะของไฟฟ้าเนี่ยได้มีการขยายจำนวนเพิ่มขึ้นไปอ่ะ
ครับ
ก็คือส่วนที่วิกฤตเดิมเนี่ยตอนนี้ก็พิจารณาเป็นไม่วิกฤตแล้ว
ครับอ๋อครับ
นะครับแล้วก็ อืม ปกติแล้วอ่ะพี่ไอตัวสายสื่อสารน่ะ ของ ลูกค้า เราจะไม่ให้ลูกค้ามาตีลูปที่เสาไฟฟ้าครับ หมายถึงลักษณะอย่างเงี้ยพี่ ตรงเนี้ยที่เป็นลูป15เมตรอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เกาะที่เสาไฟฟ้าอย่างเงี้ย
ครับ ครับ ครับ
คืออย่างเงี้ยโดยปกติแล้วเนี่ยเราจะไม่อนุญาตนะครับตรงเนี้ย
ครับ
คือถ้าสมมติว่าลูกค้าจะลูปเนี่ยต้องไปลูปที่เสาต้นอื่นอาจจะเป็นเสาสื่อสารอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ที่เป็นของ TOT อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อครับ
แต่ของเสาไฟฟ้าเนี่ยไฟฟ้าไม่ให้ลูป
ครับ
ครับแล้วก็ ตัวแบบตัวเนี้ยอาจจะต้องมีการแก้ไขอ่ะพี่
ครับ
ครับก็คือลบ
ย้ายลูปใช่ไหม
ใช่
ย้ายลูปไปที่เสาทีโอที
ใช่หรือไม่ก็ลบทิ้งนะครับถ้าพูดในแบบเนี่ย
แล้วก็ลบทิ้ง อ่าครับลบทิ้งในแบบ
ก็คือลบทิ้ง ใช่ใช่ประมาณนี้ ครับ
เราต้องยื่นใหม่หรือยังไงแค่
เดี๋ยวพี่เอาแบบใหม่มาให้ผมก็ได้ก็คือของเดิมนี้พี่ก็มีแบบอยู่เนาะแล้วพี่ก็ไปแก้ไขแล้วก็เดี๋ยวก็ส่ง
อ๋อ ครับครับ ใช่ครับ
อาจจะส่ง Messenger มาหรือว่าเดี๋ยวส่งเมลมาให้ผมก็ได้
อืม
ครับ
อ๋อ
ครับผมประมาณนี้
เป็นแบบ A3 หรือเป็นแบบลักษณะนี้
เป็นแบบลักษณะนี้
เป็นแบบ A4 ธรรมดาเนี่ยนะครับ
ครับ
ครับเป็นแบบ AC ธรรมดานี่แหละ เป็นแบบแก้ไขธรรมดา
แล้วต้องเป็น CD ด้วยไหมหรือว่า
ไม่มีอะไรมาก ไม่ต้องก็ได้ครับซีดี
ก็คือลบหลูปออกนะ
อ๋อคือณปัจจุบันนี้คือไม่อนุญาตให้ลูปบนเสาไฟฟ้า
ใช่ไม่อนุญาตให้ลูปแล้วก็เราจะขอตัวสเปคสายด้วยสเปคสายก็คือสเปคสายของที่ไฟฟ้าเนี่ยก็จะเป็นตัว
อืม
fiber optic เนาะแต่ว่าจะไม่ให้มีส่วนที่เป็นโลหะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
ก็คือถ้าเป็นของเดิมเนี่ยก็อาจจะเป็นตัว fiber optic แล้วก็อาจจะมีสลิงอย่างนี้ใช่ไหมครับสลิงดึงแต่ว่า
ครับครับ
สาย
ปัจจุบันเนี่ยตัวสายสลิงเนี่ยเราไม่อนุญาต
ครับ
เหรอ
ครับ
หมายถึงสายลิงทุกทุกที่ทุกทุก AS ด้วยเปล่าหรืออะไร
ใช่
เหรอ
ใช่เหมือนกัน
ห้ามเป็นสลิงหมดเลยเหรอ่ะ
ใช่ ถ้าเป็นแบบของประกัน
แล้วประเภทดอกวายอะไรที่ต้องใช้สลิง
กับวายมัน <laughs> ส่วนตอนไม่ส่วนมากเขาไม่
ไม่อนุญาตเลยใช่ไหมครับไม่อนุญาตให้
ค่อยละ อันนั้นคือมันผ่านมาแล้วไง
ใช้เป็น Messenger
อืม
ครับ
ไม่ใช่สายสลิง
อะไรนะวะงาน
ตัวสายสลิงอ่ะพี่ ปกติอะเราจะไม่อนุญาตสายสลิงไง
อืม
แล้วพี่เขาก็เลยถามว่าแล้วดอกวายอะครับที่มันต้องใช้สายสลิงเนี่ย
ดอกไม้มีสายสลิงด้วยเหรอ
ที่มันเป็น copper อะพี่
คอปเปอร์
ไม่ดอกไม้มันมีสายสลิงด้วยเหรอ
มันเป็นเหมือนคล้ายๆ Messenger เป็นลวดเล็กๆอะครับที่อยู่ใน
ลวดเล็กๆอะ ที่สำหรับยึดเพื่อให้ตึงสายอะไม่ให้สายถูกกระชากหรืออะไรขาดในอะไรเงี้ย
ดอกไวของสายโทรศัพท์เนี่ยนะ
ใช่ครับ
มันเป็นแบบ copper สองคอเงี้ยพี่
เบอร์
ใช่แต่มันไม่มี Messenger ไม่ใช่เหรอ
มีครับพี่มี Messenger ครับ
ของพี่นี่มันจะเป็นสีอะไรครับ
จะเป็นแบบนี้ครับ
อย่างนี้
ครับ
แต่ว่ามันจะเป็นสกรีนของ dtac จะ
อันนี้คือไฟเบอร์ใช่ป่ะ
สกรีนเป็นขาวฟ้า
อย่างนี้คือไฟเบอร์
ครับ
อืม แต่ว่าไอ้ดอกไวเนี่ยมันเป็นแค่สายสองเส้น
ครับ
เฉยๆไม่เหรอเหมือนสาย EF อะไรอย่างนี้ไม่เหรอ
มันจะไม่เหมือนสายไฟฟ้า
คือคล้ายๆคล้ายๆ
คล้ายๆ
คล้าย
แต่หมายว่ารูปแบบมันเป็นอย่างนั้น
แต่ว่า ครับแต่ว่ามันจะมี Messenger อยู่ด้วยครับพี่
ๆเป็นลวดอลูมิเนียมอะครับสำหรับยึดกับเสา
ได้ต้นครับ
มันมีทั้งแบบที่มี Messenger กับไม่มีหรือเปล่า
อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกัน
เพราะว่าเท่าที่เคยคุยกับ TOT เนี่ยเขาก็
ไม่น่าจะออกครับแต่ว่าเดี๋ยวพี่มาที่การไฟฟ้าบางเขนก่อน
รับปากไว้ว่า คือเผอิญสาย ปัจจุบันเนี่ยปัจจุบันที่เขาใช้อยู่เนี่ยมันก็มี
อ่า
Messenger Wire
ต้นอยู่ไหนนะครับ
แต่เขาบอกว่าเขารับปากไว้ว่าเราต่อไปเขาจะซื้ออะเขา
อ๋อที่ผมเห็นก็คือสาย
จะซื้อแบบที่ไม่มี Messenger Wire
เก่าๆสายเก่าๆแล้ว
ใช่ใช่
สายเก่าๆแล้ว แต่ไม่รู้ปัจจุบันนี้เปลี่ยนไปยังไงผมไม่ทราบ
อ๋อ ต้นไปส่งของ
แต่นี่คือคุณจะขอพาดใหม่ไหมเหรอ
อ๋อแต่เดี๋ยวนะ ลาเบล
ไม่ใช่นิพพานมันนานแล้ว
กับ พี่พลมาใช่ปะอ่า
อ๋อพาดมานานแล้วเราจะมา
ต้นไปส่ง
ครับ
ทำอะไรล่ะ
ของกับนุก่อนก็ได้
ไม่เป็นอันนี้รู้สึกจะไม่ใช่เป็น
ครับครับ
สายแบบนี้นะเป็นสายแบบนี้อะครับ
ครับ
ไม่ใช่คืออันนี้คุณจะขอทำอะไร
อ๋ออันนี้ของเก่าในไฟเบอร์ครับพี่อันนี้ผมสอบถามเพิ่มเติมนิดนึงอะครับว่าถ้ามันเป็น
นี่ของเก่าอะครับ ครับ อา
copper อย่างเงี้ยครับพี่
อืม
แล้วมันมี Messenger
Copper ก็ไม่มีไม่ยอมแล้ว
ไม่ยอมแล้ว
ไม่
เออ
ใช่ไหมพี่
ยอมแล้วใช่ไหม
เพราะว่า TOT เขาก็รับปากว่าเราต่อไปเขาจะซื้อแบบไม่มี Messenger Wire
ไม่มี Messenger Y เลยใช่ไหมพี่ครับอ๋อได้ครับ
ครับ
จากของปัจจุบันของไฟเบอร์ครับมันจะเป็นแบบนี้หมดแล้วครับพี่ที่เราพาด
จะเป็นแบบนี้
ครับ
สาย
ไม่ไฟเบอร์ไม่กังวลอะไรล่ะอืมเพราะมันก็ไม่เคยถึงขนาดดึงสายเสาล้มอะ
ครับ ครับ
อ๋อครับ
มีอะไรเพิ่มเติมป่ะ
นี่รอคุณการอยู่อะครับ
อ๋อ
<chuckles>
สเปคสายเรื่องใส่ต้องไปเอากับดีแท็กแน่เลยพี่ ลองไปดู
ปกติเราไม่ใช้สายอย่างนี้อยู่แล้ว
อืมไม่ที่คนกลางนะครับผมจะขอสเปคสาย เราต้องเอากับดีแท็ก พรุ่งนี้ผมเข้าไปเลยผมไปเอาดีแท็ก สเปคสาย
ส่งเมลมาก็ได้
อืมแต่เดี๋ยวคงต้องให้เขาส่งเมล
ส่งเมลมาดีกว่าครับ
อืม
เร็วกว่า ถ้าไปเอาเองนี่มันติดต่อหลายขั้นตอนส่งเมลแป๊บเดียว
แต่พรุ่งนี้ผมเข้าไปนี่อยู่แล้วไงประชุมไปนั่นแล้ว แต่แบบ แบบ
แบบนี้ต้องไป
ต้องลบ กีต้นโทรมาพี่ถามว่าจะออกหน้างานไหมบอกว่าตอนนี้อยู่ไฟฟ้าก่อนเดี๋ยวแป๊บนึง ต้นบอกว่า
แจ้งไปแล้วผมแจ้ง
ต้นบอกว่าเดี๋ยว จะออกไปส่งของกันนุ
อ๋อไป
ผมก็เลยบอกงั้นไป
เอ๊ะนี่หมายถึงว่าเดิมมันไม่มีคอนสายสื่อสารนะครับ
ไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่าแบบนี้นานแล้ว
ไม่ใช่ว่าคุณทำมาแบบนี้เหมือนกับว่าเดิมไม่มีคอนสายสื่อสารนะแล้วคุณจะติดคอน แล้วคุณก็จะเอาสายไปพาดที่คอน
ก็เมื่อกี้ก็บอกเขาว่าตัวที่เป็นรูปตรงเนี้ยเราไม่อนุญาตให้ตีรูปบนเสา
ไม่เขาไม่ได้หลุดที่เสาอยู่แล้วนี่ ใช่ป่ะนี่เขาหลุดภายในของเขาเอง
อืม
ใช่ป่ะไอ้5 เมตรนี่คือเสาภายในมั้ง
ครับ
มันจะมีต้น
คือเขาหลุดหัวท้าย
ครับ
ภายในทั้งคู่ มันก็ คือไปหลุดภายในอ่ะประเด็นคือไปหลุดภายในไม่หลุดที่เสา
ครับ
ประเด็นต่อมาคือเท่าที่ดูตามแบบคุณเนี่ยคือเหมือนกับว่าเดิมไม่มีคอนสายสื่อสาร คุณจะติดตั้งคอน แล้วคุณก็จะเอาสายสื่อสารไปของคุณที่คุณจะพาดไปเกาะที่คอน
ฮะ
นะครับ คือผมไม่รู้หรอกว่าหน้างานตอนนี้มีคอนไม่มีคอนนะอัน
ครับ
ครับ
นี้ผมจำไม่ได้เหมือนกัน
<laughs>
แต่ถ้าแบบตาม คือว่าตามระเบียบเลยเนี่ยต้องติดคอน
อืม
อยู่แล้ว
ครับ
อืม แต่ประเด็นคือจะหาคอนไม้ได้เปล่าแค่นั้นแหละตอนนี้นะ
อืม
ว่ายังไม่อนุญาตให้ใช้คอนโลหะ
ครับ คือตอนนี้ยังไม่มีการอนุญาตให้ใช้คอนโลหะเลยใช่ไหมพี่
คือไฟฟ้าตั้งใจว่าไฟฟ้าจะทำมาตรฐานเองแล้วก็ติดตั้งเองนะแต่ว่ายังไม่สำเร็จนะ
อ๋อ
ยังไม่เสร็จยังไม่จบสิ้นกระบวนการ
ครับ
ยังอยู่ระหว่างพิจารณา
แล้วบางปัจจุบันบางต้นที่มีคอนเป็นโลหะแล้วนี่
คอนโลหะนั่นคือคอนไฟฟ้าติดเอง
อ๋อครับ
แล้วก็มีเฉพาะสายไฟเบอร์ออปติก
ไฟเบอร์ออปติกของการไฟฟ้า
ของการไฟฟ้าเอง
ครับ
หมดแล้วพี่ แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งก็เมื่อกี้ก็บอกว่าตัวเนี้ยที่ เมื่อก่อนมันอยู่ในเส้นทางวิกฤตไงแล้วก็ตอนนี้เราก็เลยขยายเส้นทางวิกฤตไป ครับ ก็ตามนี้เลยครับแล้วก็ แบบว่าตามนี้เลยเนาะหรือว่าให้เขาแก้ตัวลูป
ก็ชี้แจงมาว่ามันหลุดที่ไหนไงแต่ว่าคืออันเนี้ยพอยังพอมองออกเพราะคุณบอกว่านี่ตรงนี้คือเสา5
ลูกก็คือลูก ครับครับ
เมตร
ครับ
หรือเปล่าไม่รู้นะ คือไอ้ตัว x และ5เนี่ยคือเสา5 เมตรแบบผมไม่รู้นะแต่ไฟฟ้าไม่มีเสา5 เมตรอยู่แล้วไง
ครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นก็ไม่น่าจะเป็นเสาไฟฟ้า
ปกติจะลูปภายใน
แต่ไอ้ด้านจมเนี่ย มันยังอยู่ที่เสา
ครับ
นะครับ
ผมเข้าใจว่าเป็นเสาแบบว่าถ้าเป็น
อันนี้ผมก็ไม่รู้ไงว่าเป็นเสาภายในหรือเสา ไฟฟ้า
เสาไฟฟ้าริมถนนใช่ไหมพี่ครับ
ครับ ก็แต่ถ้าเพื่อตามแบบเนี่ยมันเหมือนเสาไฟฟ้า
ครับ
ก็เพราะฉะนั้นก็ ไปแก้แบบมา
ครับ
เพราะว่าเราไม่อนุญาตให้รู
ครับ
ครับประมาณนี้
แล้วเมื่อกี้ที่ทางวิการบอกว่าสเปคสายเนี่ยครับ มันต้องเอามาแนบไหมครับหรือว่า
จริงๆต้องเอามาแนบครับ ต้องเอามาแนบเพื่อว่าจะได้รู้ว่าขนาด overall diameter ใช่ไหมครับแล้วก็ดูว่าตัวสายเนี่ยเป็น
ครับ
ไม่มีตัวไอเนี่ยตัวไม่เส้นตัวไอเนี่ย
ครับ
ครับ